สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการซ้อน layer ของแผนที่นะครับสำหรับเวลาดูความชัน อันนี้เราจะยกตัวอย่างที่กลุ่มดอยทุเลนะครับ สมมุติว่าเราวาง trail จำลองว่าเราจะเดินจากกะหรี่ปูไปเลอกวาดอกนะฮะ คราวนี้ผมไปเจอว่าเฮ้ยแผนที่ของ Google Terrain เนี่ยมันไม่ละเอียดพอนะครับ เดี๋ยวผมลองซูมจุดจุดที่ที่เมื่อวานคุยกันแล้วค่อนข้างที่จะอันตรายก็คือจุดที่ลงจากกะหรี่ปูลงมา ดันขึ้นดอยเดโตจือเนี่ยครับ จุดช่วงเนี้ยจะเป็นจุดที่ค่อนข้างอันตราย คราวนี้ว่าเราจะดูอยู่ยังไงนะครับ เราดู contour ของ Terrain นะฮะ Google Terrain ซูมเข้าไปแล้วเนี่ย ดูสังเกตความละเอียดมันจะไม่ไม่ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ คราวนี้จะเรามาดูวิธีการซ้อนแผนที่ แผนที่ที่จะแนะนำให้ใช้นะครับ เราไปที่แผนที่แล้วก็เลือก Available Map ให้เลือก Open Topo Map นี่นะครับ แล้วก็ add add as layer ไปนะครับ สังเกตว่าความละเอียดจะละเอียดกว่าแผนที่ของ Google Terrain เยอะมากเลยนะครับ ดูลองดูชัดๆนะครับ จุดนี้ซึ่งเป็นซึ่งเป็นจุดเหวนะฮะ ถ้าดูด้วย Google Map เนี่ย สังเกตว่ามันจะหยาบนะครับงั้นถ้าเกิดเราจะเก็บรายละเอียดเนี่ย เราเก็บจากตัว Open Topo Map นี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าถ้าใช้แอป iPad มันก็ฟรีมาเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่จะแนะนำก็คือไปที่ Available Map เหมือนกันนะครับ ไปที่ตัวแผนที่ตัว Digital Elevation Model ดี อี เอ็ม นะครับ ถ้าหาไม่เจอไปไป search ดูในในตรง Add New Map ตรงนี้นะครับ จะมีบอกไว้นะครับ เราก็ install แผนที่นี้มาเสร็จแล้วก็ปึ๊บแนะนำตัว ดี อี เอ็ม Slope สามสิบ Layer ตัวนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็ add as layer ไปปึ๊บครับ ตัวนี้นี่จะทำให้เรารู้ว่า พื้นที่ตรงไหนที่มีความชันมากอะอย่างเงี้ยนะครับ เราดู contour เนี่ย เราอาจจะดูไม่รู้ พอเราซ้อนไปด้วยตัวแผนที่ความชันเราจะรู้เลยนะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองนี่ก็จะชันน้อย สีส้มชันมาก สีแดงมาก แล้วก็สีม่วงนี่เป็นหน้าผาเลยนะครับ ความชันจะจะสูง ซึ่งถ้าเราดูประกอบ เราซ้อนดีๆ เราดูประกอบเนี่ย ก็ทำให้เราเลือกเส้นทางได้นะครับ ว่าเราจะเกาะไปทางไหน ที่มันจะชันน้อยที่สุดนะครับ เอาไว้ประกอบเวลา วางแผนในการในการวางเทรลนะครับ อย่างเงี้ย สมมุติเราจะมาจากกะหรี่ปูนะครับ เราจะมาจากทางนี้ อ้อมมาทางนี้แล้วก็ไต่สันขึ้นทางนี้ก็ได้ อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เนี่ย ถ้าซ้อนทับกันเห็นไหม สอง สองด้านนี้คือ คือหน้าผาชันเลย ตรงนี้ครับ แต่ยังมีช่องตรงกลางให้เราได้ ได้วางเท้าอยู่ แต่ว่าอันนี้ก็ ก็คร่าวๆใช่ ก็ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่ง ถ้า ถ้ามันเสี่ยงมากก็อย่าเพิ่งไปเลยนะครับ นี่นะ ก็เป็นเทคนิคของการใช้แผนที่อีกอันหนึ่งที่ ที่ ที่เพิ่งเจอเมื่อวานนี้ก็เลยเอามาแชร์กันนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูเวลาเดินทางนะครับ